นี่คือเรื่องราวของตูมตามกับมุก ความรัก ใครๆก็อยากได้มัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรักษามันไว้ได้ตลอดกาล เรื่องราวของตูมตามกับมุก คือเส้นทางหัวใจที่เริ่มต้นด้วยความหวัง แต่จบลงด้วยความสูญเสีย และสะท้อนให้เราเห็นว่า ความรักก็เป็นเพียงเงาของเวรกรรม บางครั้งสวยงาม บางครั้งโหดร้ายเกินกว่าหัวใจคนธรรมดาจะรับไหว ตูมตาม หนุ่มบ้านๆเพิ่งเรียนจบ อนาคตยังไม่แน่นอน เขาต้องทำงานหาเช้ากินค่ำส่งเสียครอบครัว แต่เขาก็ยังยิ้มได้เสมอ เพราะเขามีความฝันและหัวใจที่จริงใจ จนวันหนึ่ง เขาได้พบกับมุก หญิงสาวที่มีทุกอย่างที่เขาไม่มี ความสวย ความมั่นใจ และครอบครัวฐานะดี เธอคือผู้หญิงที่เหมือนอยู่บนหอคอยสูง แต่กลับยอมก้าวลงมาเดินเคียงข้างชายหนุ่มธรรมดาอย่างตูมตาม ช่วงแรก ความรักของทั้งคู่สดใส มุกชอบความจริงใจของตูมตาม ส่วนตูมตามก็ทุ่มสุดหัวใจ เขาทำงานหนักเพื่อให้เธอมีความสุข แม้บางครั้งจะต้องอดมื้อกินมื้อ เขาก็ไม่เคยบ่น ตราบใดที่มุกยังยิ้มให้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความแตกต่างเริ่มกัดกินหัวใจ มุกอยากใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนๆ อยากเที่ยว อยากแต่งตัวหรู อยากไปในที่ที่ตูมตามไม่อาจพาไปได้ ตูมตามพยายามอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ยังไม่พอ คืนหนึ่ง ฝนโปรยปราย เสียงฝนกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา มุกมองตูมตามด้วยน้ำตา ทำไมชีวิตเรามันลำบากแบบนี้ เราอยากมีอนาคตนะ ตูมตาม เสียงเธอเหมือนมีดกรีดกลางใจ ตูมตามจับมือเธอไว้แน่น มือสั่น น้ำตาไหลราวกับไม่อาจกลั้นได้ ผมสัญญา ผมจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง มุก เชื่อผมเถอะนะ แต่คำสัญญาไม่อาจซื้อความสุขในปัจจุบันได้ ความรักที่เคยหวาน กลายเป็นการทะเลาะกันถี่ขึ้น มุกเริ่มหายไปบ่อย มีเพื่อนใหม่ กลุ่มสังคมใหม่ และเริ่มมีผู้ชายคนใหม่เข้ามาดูแลเธออย่างที่ตูมตามทำไม่ได้ และแล้วคำพูดที่ตูมตามไม่อยากได้ยินก็มาถึง เราไปต่อไม่ไหวแล้ว ขอให้เราจบกันแค่นี้นะ มุกหันหลังเดินจากไป ตูมตามยืนนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ หลังจากวันนั้น ชีวิตของตูมตามเหมือนโลกทั้งใบถล่ม เขาไม่ทำงาน ไม่กิน ไม่หลับ ไม่ยอมเจอใคร สิ่งเดียวที่ทำคือกลับไปนั่งที่เดิมๆที่เคยมีมุกอยู่ด้วย นั่งเงียบๆ มองรูปถ่ายของมุก ราวกับทั้งชีวิตเหลือเพียงความทรงจำ ทุกคืน เขากลับไปยังที่เก่า มานั่งข้างสวน เขาพูดคนเดียว ราวกับมุกยังนั่งอยู่ตรงนั้น มุก เรารักเธอมากนะ รู้ไหม หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง ค่อยๆแหลกสลาย เขากลายเป็นเพียงเปลือกว่างๆของคนที่ยังหายใจ แต่ไร้ชีวิต คืนหนึ่ง ตูมตามนั่งลงบนม้านั่งเก่าที่เปียกชุ่มจากสายฝน มือสั่นระริกเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูภาพถ่ายของเขากับมุก ภาพที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลับทำให้หัวใจเขาเจ็บปวด น้ำตาไหลพรากลงบนหน้าจอ รู้สึกถึงความว่างเปล่า และความเหงาที่รัดแน่นราวกับมีใครฉีกหัวใจของเขาออกไป สายฝนโปรยปรายลงบนใบหน้าและเส้นผม มือเขายังกุมภาพถ่ายนั้นแน่น ดวงตาที่เริ่มพร่าเลือน ยังมองภาพของมุกซ้ำไปซ้ำมา ราวกับถ้าเขามองมันนานพอ ความทรงจำอาจย้อนกลับมา ทุกเสียงหัวเราะ ทุกรอยยิ้ม ทุกสัมผัสที่เคยมี ถูกพรากไปเพียงเสี้ยววินาที ตูมตามสูดลมหายใจสุดท้าย น้ำตาไหลรวมกับสายฝน ความเย็นชาของโลกภายนอก ไม่อาจเทียบกับความเจ็บปวดภายในหัวใจ เขาหลับตาลง มือยังกุมภาพของมุกไว้แน่น ราวกับไม่อยากให้ความทรงจำเหล่านั้นหายไป แม้หัวใจจะหยุดเต้น แต่ความรักและความคิดถึง ยังคงฝังลึกอยู่กับเขา เหมือนเงาที่ไม่วันลบเลือน เช้าวันต่อมา ผู้คนพบร่างของตูมตามที่ไร้ลมหายใจ เขาตรอมใจตายที่ม้านั่งแห่งนั้น ราวกับหัวใจไม่เหลือแรงจะเต้นต่อไป ความรักของตูมตามกับมุก จบลงด้วยโศกนาฏกรรม แต่สิ่งที่เหลือไว้ คือบทเรียนและข้อคิดที่เตือนใจ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้ อย่าลืมว่า ความรักไม่เคยฆ่าใคร แต่ความหลง ความยึดติด และการไม่ยอมปล่อยต่างหากที่ฆ่าเราอย่างช้าๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ